วันนี้จะมาแนะนำแอปลบคนออกจากรูปภาพง่ายๆกันนะคะ จะทำยังไง ไปดูค่ะ ไปดูไปดูไปดู
ขั้นแรกให้เข้าไปโหลด Snap Edit ใน App Store แอป Snap Edit หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย พอเข้ามาในแอปก็กดคำว่าเริ่มนำวัตถุออกนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราจะลบผู้คนหรือสิ่งของออกได้เลย กดตรงคำว่าคู่มือแล้วเราใช้แปรงลบคนออกแบบนี้เลยค่ะ ใช้แปรงระบายสิ่งที่เราอยากจะลบออกให้หมดเลยนะคะ ตามตัวอย่างในวิดีโอเลย พอระบายสิ่งที่จะเอาออกเรียบร้อยแล้วให้กดตรงคำว่าลบ เห็นไหมคะ คนที่เราอยากจะเอาออกนะคะ ก็จะหายไปแบบนี้เลยค่ะ เนียนมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมลองเอาไปทำตามกันดูนะในแอป Snap Edit บอกเลยว่าเนียนแล้วก็ไม่โป๊ะด้วย นะคะ เราก็จะมาเทียบให้ดูเลยระหว่างลบคนออกแล้วกับยังไม่ลบบอกเลยว่าเนียนมากๆ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริคง่ายๆในการใช้ iPhone เพื่อนๆอย่าลืมลองทำตามกันดูนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาแบ่งปันทุกวันค่ะ